ครั้งแรกเลยค่ะที่ นาซ่า เปิดภาพดาวที่คนอาจจะอาศัยอยู่ได้ ดาวนี้เป็นดาวเคราะห์ค่ะ ชื่อว่า ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี หรือว่านี่จะเป็นดาวที่เราจะอยู่ในอนาคตกันนะ ขนาดใกล้เคียงกับโลกเลย เรื่องราวเป็นมายังไงพอจาก Today เราให้ฟังกันค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจากการสำรวจผ่านดาวเทียมสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบหรือ ที อี เอส เอส ของ NASA ค่ะ ซึ่งเจ้าดาวเทียมนี้ไปเจอดาวเคราะห์ที่ชื่อว่า ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี จากการวิเคราะห์แล้วนะคะ ดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ในระยะที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย และอยู่ในระยะห่างที่เพียงพอที่จะไม่ทำให้น้ำบนผิวดาวระเหยจากความร้อนของดาวฤกษ์ค่ะ ว่ากันง่ายๆเลยก็คือดาวเคราะห์ดวงไหนมีน้ำบนผิวดาวมากพอที่ตรงนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าคนจะดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ โดย ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี เนี่ยมีขนาดประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกเราเลยนะ ก็คือใหญ่เกือบเท่ากันเลย ก่อนหน้านั้นนักดาราศาสตร์เขาเจอดาวเคราะห์พี่น้องของ ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี มาแล้วสามดวง ก็คือ ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ บี ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ซี และ ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดี ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยมันมีแค่ดาว D เท่านั้นที่อยู่ในวงโคจรนี้แล้วก็เอื้อต่อการอยู่อาศัยของคน จากนั้นปีหนึ่งหลังจากที่เจอดาว D แล้วถึงเจอ ที โอ ไอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี ค้นพบขึ้นมาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วดาว E เนี่ยเล็กกว่าดาว D นะราวๆร้อยละสิบเลยห่างกันไม่มาก อย่างไรก็ตามรายละเอียดชัดๆก็ต้องรอนักดาราศาสตร์เขาค้นคว้าและวิจัยต่อไปก่อนค่ะ ต้องบอกว่า นาซ่ายังคงพยายามหาดาวเคราะห์ที่เชื่อว่ามนุษย์อาศัยได้อยู่เรื่อยๆ ก่อนหน้านี้สตีเฟนฮอว์กินศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นักฟิสิกส์ทฤษฎีและนักจักรวาลวิทยา ยังเคยออกมาเตือนมวลมนุษยชาติบนเวทีออกฟอร์ดยูเนียนมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบหก ว่าโอกาสที่โลกจะพบจุดจบนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอีกพันปีหรือว่าอีกหมื่นปีข้างหน้า ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าวงการดาราศาสตร์อวกาศจะมีอะไรให้เราเห็นได้อีกในปี สองพันยี่สิบสาม